สวัสดีครับจิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย มาอีกแล้วครับ ดูท้องฟ้าครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับผม หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ฝนก็ยังไม่หยุดครับ ดูว่า ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำตลอดกาลเลยดูฮะ ลมก็แรงฮะพัดนู่นพัดนี่รกเลย นะครับ ตอนนี้ ไม่มีลมแล้วครับแต่ฝนยังไม่หยุด ตอนเริ่มต้นนี่โอ้โหลมแรงมากครับ ลมอย่างแรง ฝนก็แรงนะครับผม ดูฮะ ท้องฟ้าขุ่นตลอดครับ หนึ่งชั่วโมงแล้วครับ ช่วงแรกนี่ยืนอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมเปียก นะ ลมแรงมาก ดูฮะ กระจุยกระจายฮะ นึกว่าทุเรียนจะไปอีกแล้ว นะฮะ สุดยอด ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับผม มะม่วงก็ร่วงครับผม มะม่วงปีนี้ ไม่ได้เรื่องครับแมลงวันทองโจมตีเยอะเหลือเกินไม่ได้ห่อนะครับ ฟ้าก็ร้องครึมครึมครึมเลยครับผม ดูฮะ ตอนนี้ไม่มีลมครับ ก่อนฝนจะตกเนี่ยโอ้โห ลมแรงมาก่อนเลยครับลมแรง หลังจากนั้นฝนก็มาอย่างแรง โอ เคครับผม วันนี้วันที่สองนะครับ สองพฤษภาคม หกสี่ วันหวยออกครับผม มีท่านใดถูก หวยถูกลอตเตอรี่อะไรบ้างไหมครับ ส่งข่าวบ้างครับผม โอเคครับขอบคุณสวัสดีครับ